เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดี โอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
เจ้าบ่าวเจ้าสาวคณะฟ้าดิน คำนับครั้งที่หนึ่ง ไปข้ามสะพานเลย
เฮ้ย งานตัดริบบิ้นไว้
อ๋อเหรอ โทษทีเห็นเหมาะกันอย่างกับผีเน่ากับโลงผุอ่ะ เอาพวกเราเล่เข้ามาเลยนะความเจริญมาสู่พวกเราแล้วพบกับร้านอินเทอร์เน็ตยอดเยี่ยมที่ชายโสดสองคนมารวมตัวกัน อ๋อเหรอ
วันนี้ไหนแล้ว
สำลีวันนี้จับพานทองแท้มาเลยนะมึง
โอ้ยได้เลย
อ้าวทุกคนเตรียมตัวกั้นหายใจและพบกับร้านโกปี้อินเทอร์เน็ต
เร็ว
เร็ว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 
เต็มที่เลยนะเต็มที่เลยนะ
อะไรก่อนเลย เอาเลยนะพร้อมแล้วนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม อ้าวเงียบเงียบโอ้โหเนี่ยโกหกนี่หว่าไหนบอกว่ามีอินเทอร์เน็ตแล้วใช้คุยได้ทั่วโลกเนี่ยคุยไปไม่เห็นมีใครตอบเลย
โอ้โห เสียงดังดิอายเขา มาถามก่อนเอาไม่รู้อ่ะ โทษทีคือเด็กมันไม่เคยเล่นอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ดูไว้ เห็นนี่เปล่า หยิบขึ้นมา หยิบปุ๊บจับเลยเอามา
จับละ
ฮัลโหลเพชรครับ
จอร์จครับ
อ่ะได้ยินไหมเขาตอบว่าจอร์จครับนี่แค่นี้เอง
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่วิทยุสื่อสาร
ไม่ใช่วิทยุสื่อสาร
นี่เชยมากเลย จะคุยผ่านอินเทอร์เน็ตมันต้องมีอีเมล จะนัดส่งงานหรือนัดเจอกันเนี่ย มันก็ใช้กันให้ลืมแล้ว หรือว่าจะค้นหาข้อมูลทำรายงานอะไรนี่นะ เขาก็มีเว็บไซต์หลายเว็บไซต์ให้ค้นหาทั่วโลกเลยสำเนียงใช้ค้นหาทำรายงานบ่อยหรอก
โอ้โห นี่มันรู้จริงๆเฮ้ยแล้วแฟบมันใช้ไงวะแฟบอ่ะ
เอาโถไม่ยากหรอกฉีกซองแล้วเทใส่น้ำแล้วก็ตีให้ฟองขึ้นเอาผ้าจุ่มซัก
<laughs> ขอบใจทุยบ้าแป๊บที่มันคุยกันในอินเทอร์เน็ตอะอินเทอร์เน็ตอะคุยกันอะ
เขาเรียกแชท แชท
ใช่
ถ้าสดๆเนี่ยเขาเรียกว่า MSN แต่ถ้าอยากมีเพื่อนเยอะและเห็นตัวเป็นๆเนี่ยเขาเรียกไฮไฟ
ไฮไฟ
โอ้นี่ลุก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 ไปไปไปลุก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 
ครับครับครับลุกครับลุกครับ
ให้คนเป็นเขา
จะแสดงให้ดู นี่คือรูปภาพเพื่อนที่ add เข้ามาใน contact ของสำลี
โอ้โห ชี้ชี้แปะแปะทั้งนั้นเลยเฮ้ยนี่ทำไมมีรูปหมา นี่มีเพื่อนเป็นหมาเหรอบ
รู เฮ้ยไม่ใช่มนุษย์หมาป่า รูปในไฮไฟเนี่ยเขาจะลงรูปอะไรก็ได้แต่ต้องระวังนะมันมีรูปปลอมด้วย
เฮ้ยทั้งเป็นโปรแกรมที่น่าเข้าไปหาความรู้อย่างยิ่ง
ก็ดีนะครับพี่ คนในชุมชนนี้จะได้มีอินเทอร์เน็ตเอาไว้ใช้ศึกษาหาความรู้กันนะครับ
ของทุกอย่างเนี่ยมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีแหละน้องสาธุ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันหาความรู้ หรือว่าจะใช้มันเนี่ยหาอย่างอื่น
อะไรเข้ามาเร็วถ่ายรูปโหลดลงคอมเสร็จสับรูปละ20
นี่สาธุ ชาวบ้านเขาเป็นอะไรกันอะโดนผีนางแบบเข้าสิงกันเหรอ โอ้
ไม่ใช่แค่ชาวบ้านหรอกพลอยใส หนักกว่าชาวบ้านอีก
นี่จอร์จ จอร์จทำอะไรอะ
พี่จอนเขาเรตติ้งตกอ่ะ ไม่มีคนมาคอมเมนต์เพราะว่ารูปน้อย
เออนี่ถ่ายเยอะเลยนะ จะได้เอารูปลงไปทำโปรควายให้น่ารัก
โปรไฟล์
คนอื่นเนี่ยเขา add เพื่อนกันเป็นพัน แต่จอร์จเนี่ยขอบอกเลยยังต่ำเนี่ยยังไม่น้อยนี่ต้องต่ำกว่าอะไร5,000เลย
โอ้ยนี่ เสียเวลานั่งโหลดรูปกันเป็นวันๆเนี่ยไอ้ไฮไฟเนี่ยมันมีความสามารถแค่นี้เองเหรอฮะ
อุ้ยไม่นะพี่ อย่ามาคนนะทำหน้าโปรไฟล์สวยๆนะ ลงประวัติความสามารถดีๆก็เยอะนะ อย่างบางคนเป็นนักดนตรีเนี่ย ลงคลิปมาให้โหลดก็เยอะนะพี่ ถ้ามามองมาเห็นนะ เกิดแน่
โอ้ยนี่ แต่จอร์จกับชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้คิดกันแบบนั้นนะสิ
เอ้ยอยากจะเกิดใหม่มั่งไหมล่ะ ลงมาเล่นไฮไฟดิเพื่อคิดถึงกวงส่งรูปมองตากันก่อนนอนวันละ3 มื้อ
แหละนี่ฉันเอาเวลาไปทำงานดีกว่านะ ไม่อยากจะเป็นเหยื่อของพวกนายทุน
โอ้ยนี่ไม่มี
นี่พี่เพชร เล่นมาเกือบชั่วโมงแล้วลุกได้แล้วฉันจะทำรายงาน
หมดชั่วโมงก็ต่อใหม่ได้นี่ ไม่เห็นมีปัญหาตรงไหนเลยกำลังสั่งงานสำรวมอยู่อย่ายุ่งได้ไหมไปดูเครื่องอื่น
นี่พี่จอร์ดนั่งเล่นมา2 ชั่วโมงแล้วนะ ฉันจะทำรายงานลุก
โอ้ยกำลังแชทคุยกับเพื่อนที่ซอย8อยู่
ซอย8อยู่ใกล้แค่นี้เดินไปก็ถึง
โหมันไม่ได้อารมณ์รู้เปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยได้อารมณ์กว่ามัน in trend ไง in trend นี่อยากจะเล่นก็รอไปก่อน
นี่ อุ๊ย
เฮ้ย หัวเราะรวดเลยนะมึงเครื่องนี้มีไว้ให้ลูกค้าใช้แล้วมึงมานั่งทำไม
อะไรเล่า โอ้โหหรือนี่ไม่รู้อะไรการเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะมันก็ต้องรู้จักไว้บ้างไอ้ไฮไฟเนี่ยนะมันเป็นช่องทางในการสื่อสารตัวเราเนี่ยให้คนอื่นเขารู้จักเว้ย
เอ้ยแล้วมึงไปเตะฟุตบอลเป็นเขากันเมื่อไหร่ไว้ก็
นี่ไงตัวตนที่แท้จริงของอัวที่ลือไม่เคยรู้จักอัวนี่ละเว้ยอดีตตัวแทนนักฟุตบอลทีมสโมสรงิ้วกวางตุ้งหานหนานไห่นะเว้ยฮะหรือเคยได้ยินหรือเปล่าฮะฟุตบอลอ่ะใครเล่นก็ได้เตะที่ไหนก็ได้ฮะ
เฮ้ยกูรู้แล้วมึงจะโชว์ว่ามึงเป็นนักฟุตบอลเพื่อให้สาวๆเข้ามาคอมเมนต์ทำไมไอ้ขี้โม้
อ่ะ อ้วไม่ได้โม้นะเว้ยเดี๋ยวอ้วจะพิสูจน์ให้ดูว่าฟุตบอลมันเตะที่ไหนก็ได้เดี๋ยวอ้วจะเตะฟุตบอลในระหว่างเล่นแชทไปด้วยคอยดูนี่ตอบไปก่อน นี่ดู ดู นี่ เดี๋ยวแชทตอบ โอ้ยได้ตอบกันโอ้ยเขาตอบกลับมาแล้วเว้ยแล้วทีนี้เนี่ยนะเขาจะชวนเราเนี่ยไปเจอกันด้วย
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยไอ้ตัน
อะไร
แบบนี้บอกว่ามึงเนี่ยทำไม่ถูก
ไม่ถูกยังไงวะทำไมอ่ะว่าก็เตะฟุตบอลเป็นจริงๆนี่หว่า
ไอ้เรื่องนั้นนะกูรู้มึงเตะเป็นจริงแต่ที่บอกว่าทำไม่ถูกว่ามึงไปคนเดียวนี่ถือว่าไม่ถูก มึงรีบบอกเขาไปเลยว่าวันนี้มึงจะพาเพื่อนหน้าเหมือนโรมพัชตะไปด้วย
โอ้ยได้เลยงั้นเดี๋ยวเจอโรมพร้อมกับเคนธีระเดช
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา